เจ๊มดแดง 27 มีนาคม 2567 24CS วันนี้เล่นหรือพอแค่นี้ เจ๊มดแดงเกาะติดความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น 24 Con and Supply หรือ 24CS วันนี้ระหว่างชั่วโมงการซื้อขาย ราคาไกลสุด 1 บาท 71 สตางค์ แต่ยืนเหนือ 1 บาท 70 สตางค์ก็ถอย ปิดบวก ยืนที่ 1 บาท 65 สตางค์ บวก 1 สตางค์ คิดเป็น 0.61% รับข่าวดีได้งานโครงการรับเหมางานระบบประกอบอาคารและงานโครงสร้างพื้นฐาน ไอโคโค ประเทศไทย มูลค่า 75.35 ล้านบาท วันนี้เล่นหรือพอแค่นี้ โปรดติดตาม Pro N OTT DC เปิดบริการไตรมาส 2 นี้ Pro N เตรียมความพร้อมของศูนย์ข้อมูล Pro N OTT DC มูลค่าประมาณ 1,000 ล้านบาท จะเปิดให้บริการภายในไตรมาส 2/2567 นี้ แจ๊ส JTS Mono กางปีกเขียว มาเป็นกลุ่ม มาเป็นหมู่ กางปีกเขียว นั่นคือแจ๊ส JTS Mono วันนี้ เจ๊มดแดง เห็นแล้ว ก็ดีใจวันนี้ อย่ารีบด่วนแยกย้าย บ้านใคร บ้านมัน ตัวใคร ตัวมัน โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com